จะเดินไปทางไหนวะเสี่ย เสี่ยเป็นเป็ดเกย์หรือเปล่าเนี่ยเดินส่ายตูด
อย่าพูดมากตามมา
นี่มันน้ำอะไรวะอยู่ในถังนี่มันกินได้ไหม ไหนกินดีกว่า โอ้โห รสชาติเหมือนชาอะไรสักอย่าง ลองดิ ไหน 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 ฉันลองดิ ไหน ไหน ฉันลองบ้างดิ มันไม่ใช่ชานี่มัน เราลองคำไม่มั่นใจ เยี่ยวชัดๆเนี่ย ใครมันเยี่ยวใส่มาเนี่ย แถวนี้มีใครอยู่หรือเปล่าวะ เฮ้ย มีใครอยู่หรือเปล่าวะแถวเนี้ย ทำไมมันเงียบวังเวงจังเลยวะ ฉันยิ่งดูหนังซอมบี้มา มันจะเหมือนในหนังซอมบี้หรือเปล่าว่ามีซอมบี้วิ่งออกมาจากในป่า หนองน้ำแถวนี้ทำไมสาหร่ายมันเยอะจังเลยวะ สาหร่ายอะไรเจ๊ นี่ไม่ใช่สาหร่าย นี่เป็นจอกแหน เออ นั่นแหละ ลอยก็ลำบาก
ฉันเบื่อมากเลย เพื่อนไล่มาอาบน้ำ ดูสิเนี่ย มันมีน้ำให้อาบไหมเนี่ย น้ำนิดเดียวเนี่ย เนี่ย กินก็แทบจะไม่พอเลยเนี่ย มันแห้งแล้งมากเลย เพื่อนมันบ่นว่าฉันเหม็นมาก ไม่อาบน้ำแบบนี้แบบนั้น ฉันเบื่อมากเลย เนี่ย ดูน้ำสิเนี่ย มันน่าอาบไหมเนี่ย กินแล้วฉันจะเยี่ยวทิ้งไว้ด้วยดีกว่า อีอี วางยา อีอี
วันนี้มาเป็นบอดี้การ์ดให้พวกเด็กๆ มันหิวก็หิว
เด็กๆพวกนี้อย่าดื้อ เออ มันจะดื้อไปไหน เดินไปเดินมาล้อมรอบมันไว้ เดี๋ยวดื้อ พ่อแม่มาเดี๋ยวเรามีปัญหา
เออ เธอสองตัวดูเด็กๆด้วย ฉันขอกินอะไร
แป๊บนึง ไปไกลๆเลย ตอนนี้จะกินอะไรสักแป๊บนึง ไอ้เด็กเนี่ยเดี๋ยวก็เหยียบเลย
บ้าหมูหรือไงวะเนี่ย
โอ้ จัดเต็มของฟรีมาหนักมาก ตอนนี้เต็มท้อง กินเต็มแม็กเลย กินเผื่อพรุ่งนี้ด้วย ไปไม่เป็นเลย ขอนอนพักดีกว่า
เย็นสบาย เย็นสบายชาวนา แต่ทำไมมันยังคันหลังอยู่วะเนี่ย เอ๊ะ เจ๊ใช้เครื่องยนต์อะไรวะ ทำไมลอยน้ำเร็วจังเลย ไม่รอกันเลย การลอยต้องมีเทคนิค
แม่เคนไม่ได้หลับมาได้นอน เขาให้มาเฝ้ายามเลย แอบหลับดีกว่า โอ้ รีบกินเร็วๆ พวกเรารีบกินเร็ว
ๆ กินให้เร็วให้เร็ว ให้เร็วๆ เดี๋ยวจระเข้มา
ฉันว่ามันเสี่ยงมากกินแบบนี้ ครั้งต่อไปเราเอาเครื่องสูบน้ำไปกินอยู่ข้างบนโน่นดีกว่า น่าจะปลอดภัยกว่าเยอะ อีอี ไอเดียดีไหมล่ะฉัน อีอี
เออ ใช่
มาถึงที่แล้ว ถ้าพวกเธอไม่ลงเล่นน้ำ ฉันจะกลับแล้วนะ
ดูทรงเหมือนจะมีจระเข้
ฉันก็ว่าแบบนั้นแหละ
เหมือนจะไม่ปลอดภัย ฉันเช็คดูละ กลับดีกว่าพวกเรา
ไอ้พวกตัวนั้นฉันชวนมาให้อาบน้ำตรงนี้ก็ไม่มา ดันไปลงหนองน้ำตรงนั้น เดี๋ยวโดนจระเข้คาบคอ
หาว่าไม่เตือน นี่อยู่ตรงนี้ ทำไมมันลื่นจังเลยวะเนี่ย ไอ้ตรงนี้ก็ลื่นจังเลย
ฉันรู้สึกว่าฉันอยากจะอาบน้ำ แต่คิดไปคิดมาไม่อาบดีกว่า ขอเหม็นต่อไป น้ำก็มีไม่เยอะ น้ำก็น้อยๆ ฉันเยี่ยวใส่ดีกว่า วางยา ตัวไหนมากินน้ำนี่รับรองได้กินเยี่ยว
มีไหม มีไหม เอามากิน เอามาอีกเลย เอามาอีกเลย ของกินนี่ไม่เคยปฏิเสธ ได้ยิ่งของฟรีเอาไปเลย
เจ๊ก็เกาอยู่นั่นแหละ น้ำมีก็ไม่อาบ อาบได้ยังไงยะเธอ ฉันกลัวน้ำจะตาย ไม่น่าล่ะ ยืนอยู่นี่เหม็นมากเลย ลมพัดมาทีไรนี่เต็มๆ
อาย ฉันเผลอหลับไปตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย ยังไม่มาอีกแล้ววะเนี่ย เออ นอนต่อดีกว่า ง่วงแล้ว
เขาให้ฉันมาดูต้นทาง แต่แอบหลับดีกว่า
เมื่อไหร่อาหารจะมาสักทีวะเนี่ย ฉันหิวแล้วนะเนี่ย ไปซื้ออาหารทำไมช้าจังเลยวะ หิวมากเลยตอนเนี้ย เอ้ย
ฉันไม่รู้ว่าอาหารนี่มันจะกินได้หรือเปล่า ฉันขอลองก่อน พวกนายอยู่เฉยๆก่อน อย่าเพิ่งกิน ฉันขอลองก่อน เดี๋ยวฉันจะตายห่า แล้วฉันจะได้ตายคนเดียว ฉันเป็นหัวหน้าต้องกล้าเสี่ยงตายเพื่อลูกน้อง รอก่อน เดี๋ยวขอชิมก่อน ใจเย็นๆ น่าจะปลอดภัย
ทำไมมันน้ำมันเป็นแบบนี้ มันเหมือนมีใครมาเยี่ยวใส่อะ
ลูกพี่ซุ่มดูอะไรกันอะ
ไอ้นี่เขาซุ่มดูลาดลาวเอา
หัวมาดุดตูดทำไมวะเนี่ย
ไหนไหนไหนขอซุ่มดูด้วยมีอะไรอย่าดิ้นยุกยิกยุกยิกสิศัตรูเห็น นี่แหละคือการซ้อมเราเป็นหมูทหาร
แต่ทำไมมันเหม็น
น้ำนี่ฉันก็อยากจะเล่นอยู่นะแต่ฉันไม่กล้าลงไหนจะกลัวน้ำไหนจะกลัวจระเข้มาคาบคออีกปล่อยให้พวกนั้นมันเล่นไปแหละฉันชมวิวเอา วันนี้เดินมาคนเดียวมาเจอน้องน้ำอยากลงเล่นน้ำแต่ไม่กล้ากลัวจระเข้เหมือนกันงั้นขอยืนเกาอยู่ตรงนี้ดีกว่าคันมากมากคัน